สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาดูรถใหญ่นะครับผมรถสี่ล้อใหญ่รถ isuzu ซึ่งคันนี้จะเป็นรถใช้แก๊สอย่างเดียวนะครับเครื่องยนต์จะเป็นใช้แก๊สอย่างเดียวจะเป็น direct coil สี่ตัวนะครับผมก็คือคันนี้มีปัญหาเรื่อง เกี่ยวกับสะดุดเดินไม่เรียบไฟจ่ายไม่ดีนะครับผมทีนี้ ถ้าจะเปลี่ยนตัวคอยเนี่ยก็คือมันแพงนะครับผมคอยตัวหนึ่งก็ สี่พัน สี่พัน กว่าบาทของมือสองนะครับ ของใหม่ไม่มีนะครับเพราะว่ามันเป็นเครื่องยนต์ตัวนี้ที่ ใช้แก๊สอย่างเดียว ที่มาจากญี่ปุ่นครับ ทีนี้ วิธีแก้ปัญหาก็คือเราจะ ดัดแปลงเป็นระบบ จานจ่ายนี้นะครับ จะดัดแปลงเป็นจานจ่ายแบบนี้แล้วก็ใส่เป็นคอย ใส่เป็นคอยตัวเดียวนะครับจากสี่ตัวนี้เราจะออกแล้วเราก็จะใส่เป็นคอยตัวเดียวนะครับผม ปัญหาที่ปัญหาอะไรยากและมันแพงคือสำคัญ ถ้าเราเปลี่ยนตัวนี้เข้าไปเป็นจานจ่ายธรรมดาเข้าไปเนี่ยมันจะแก้ไขง่ายหาอะไรก็ ไม่แพงนะครับผมใส่เป็นสายจานจ่ายธรรมดาสายเดียวธรรมดาใส่เป็นคอยน้ำธรรมดาตัวเดียวนะครับผม เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับว่า จะใส่ตรงไหนบ้างนะครับผม จานจ่ายก็จะใส่ตรงนี้นะครับ ที่ใส่จานจ่าย จะใส่เข้าไปตรงนี้ ใส่แทนในตัว เซนเซอร์เดิมมันที่มันเป็นตัวอ่านจุดระเบิดนะครับผม ต่อไปก็ขั้นตอน ในการใส่สายหัวเทียนนะครับผม ขั้นตอนต่อไปก็ใส่สายหัวเทียนนะครับก็คือใส่แทนตัวคอยสีอัน ใส่เป็นสายหัวเทียนธรรมดาครับผม โอเค เป็นสายหัวเทียนธรรมดา จากเปลี่ยนจากคอยเป็นชุด จานจ่าย ใส่เป็นสายหัวเทียน สี่สายแทนคอยสี่ตัว โอเค ตอนนี้ก็ใกล้จะเรียบร้อยแล้วครับผม มาลองคร่าวๆดูก่อนนะว่าไฟมันมา โอเค ในการเรียบร้อยการประกอบสายหัวเทียน การจ่ายคอยจุดระเบิดนะครับผม ใส่เป็นคอยตัวเดียว แล้วก็ใส่เป็นสายหัวเทียนสี่เส้น ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะมาลองเครื่องกันนะครับผม
โอ้โห ไฟไม่เขียวอ่ะ ไม่เขียวแต่ก็มีไฟนะ
แค่ไฟลอยนี่เลย
อืม ทีเนี้ยเป๊ะบึ้งเป๊ะบึ้ง
เอาสตาร์ทเลย ลองดู
โอ้
จะเปิดยัง อ่ะ
เออคนจะถ่ายเขา คนจะผมตั้งถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องมันเยอะกำลังถ่าย เดี๋ยวก็เสร็จ เราเพิ่งเขาเพิ่งทำเสร็จ
ใจเย็น
ไอ้นั่น ไอ้นั้นถังแก๊สอันนี้แอร์กับไอ้นี่แอร์ก็ได้น้ำมันเครื่อง กำลังถ่าย
ๆอ้าวครับ
มันกำลังทำน้ำมันเครื่องก็มา เดี๋ยวก็ได้ออก
อย่าอย่า กินเอาเลย ไปที่แก๊สหายไป ที่แก๊สมันลั่น พอจะไป เดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องดูเลย ครับ โอเค ขึ้นอีกนิดนึง รอบขึ้นนิดหน่อย โอเคสตาร์ทติดเรียบร้อยครับผม แปลงจาก direct coil เป็นจานจ่าย เป็นการเสร็จสิ้นครับผมเรียบร้อยใช้งานได้แล้วครับผมสตาร์ทติดปกติแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ก็ จะขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่างคนรักรถด้วยนะครับผมสวัสดีครับ